รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สวัสดีครับชาวหนีเที่ยว วันนี้พวกเรานะครับจะพาคุณผู้ชมชาวหนีเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวกันที่เมือง Strasbourg ครับไปดูกันว่าเมืองนี้เนี่ยจะสวยสักแค่ไหน และจากนั้นนะครับก็จะพาคุณผู้ชมไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงที่มีชื่อว่า TGV เพื่อจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกรุงปารีสกันต่อ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาหนีเที่ยวไปด้วยกันนะครับ
ทุกที่เลย มันบูรณะกันตลอดเวลา
แต่ละนอเทอร์ดามจะมีกากอยค่ะ คนสร้างเขาฉลาดจริงๆเลย
เมื่อกี้คนเสิร์ฟน่ารักมาก
สนับสนุนโดย Corolla Altis ใหม่ นภิรา Travel Stylist
สวยดีนะพี่ฟุ๊ก
ใช่ครับ ตอนนี้คุณผู้ชมครับ เราสองคนนะฮะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เมือง Strasbourg นะครับ ซึ่งมันเมืองที่ใหญ่
มันเป็นเมืองหลวงของแคว้นอัลซาสค่ะ
ใช่ ดังนั้นเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใหญ่
คือมันก็ใหญ่แล้วมันก็มีแหล่งช้อปปิ้งแล้วมันก็มีนักท่องเที่ยว เยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ค่อนข้างจะดีกว่าเมืองเล็กแน่นอน เพราะว่ามันมีคนเยอะกว่า
แน่นอน
มันก็ต้องมีอะไรอำนวยความสะดวกให้คนหมู่มากมากขึ้น อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ย ที่เรามีเรือซึ่งเป็นเรือที่เป็นกระจกอยู่ด้านบนนะฮะ
ค่ะ คล้ายๆที่ปารีสเลย
คือดีเลยแหละฮะ นอกเหนือจากจะมีร้านนะฮะขายของเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ยังมีคนเนี่ยเอาของ antique มาขายแบบเหมือนคล้ายๆกับเปิดท้ายขายของกันที่นี่แต่ผมเดาว่ามันต้องเป็นวันๆนะเช่น่
ใช่ค่ะ ใช
วันหยุดหรือวันอะไรแบบเนี้ย
วันนี้วันอะไร วันอังคาร
วันนี้ อ่ะไม่รู้วันอ่ะวันนี้วันพุธ
วันอังคาร วันอังคาร
พุธพุธ
อ้าวพุธเหรอ <laughs> ลืมวันลืมคืนนะคะ
อ่า
เวลามาเที่ยวเนี่ยมันจะลืมวันลืมคืนไงคะ
ครับ
เมือง Strasbourg นะครับเป็นเมืองหลวงของแคว้นอัลซาสครับตั้งอยู่ทางตะวันออกของฝรั่งเศสติดกับพรมแดนของเยอรมัน เมืองนี้เนี่ยจึงมีวัฒนธรรม ศิลปะ แบบผสมผสานกันระหว่างฝรั่งเศสและเยอรมันครับ
เห็นสวยๆแบบนี้นะฮะแน่นอนครับถึงได้เป็นเมืองที่อยู่ในมรดกโลกด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะคะพี่ฟุกรู้หรือเปล่าคะว่าเมืองนี้นะคะเป็นต้นกำเนิดของเพลงชาติฝรั่งเศสเลยค่ะ
รู้แน่นอนครับเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ยินพร้อมกัน
นี่ ใช่ดีหมายถึงคุณผู้ชม
อ๋อเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังคอยฟัง
ฟังเลยดีกว่า
เพลงชาติฝรั่งเศสนะครับถูกเขียนขึ้นทั้งคำร้องและทำนองที่เมือง Strasbourg แห่งนี้แหละครับในปีคริสตศักราช 1972 โดยคลอดโยเซฟ รูเชเดลิวครับเป็นเพลงปลุกใจในการร่วมรบในสมัยก่อนครับแต่ถ้าอยากรู้ประวัติลึกๆแล้วเนี่ยขอแนะนำให้ชาวหนีเที่ยวเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเพราะว่าเพลงนี้นะครับมีประวัติศาสตร์ยาวเปลี่ยนไปมาและที่สำคัญครับเนื้อเพลงดูดุดันน่ากลัวด้วย
ที่เที่ยวมานะคะประมาณ3เมืองนะคะลีพูดจริงๆว่าลีว่าแคว้นอัลซาสอย่างเดียวสามารถมานอนได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแบบโรงแรมละคืนบางโรงแรม2คืนบางโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะคนที่ชอบชิมไวน์จะได้ไปเที่ยวไร่ไวน์ด้วยไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มันเป็นที่ที่แบบอยู่ได้อะบางครั้งอะบางเมืองที่เราไป มันไปแค่แบบชั่วโมง2ชั่วโมงมันไม่ได้อะ
อันนี้คือน้องลีว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งส่วนตัวผม3
ค่ะ
วันพอ กำลังสวย
อ้าวแล้วจะไปไหนอะ
ก็3 คืนพอแล้ว มันก็เหมือนกันสำหรับผมนะนี่คือมันแล้วแต่คนไงเนาะ
พี่ฟุกเขาไม่เขาเป็นแนวเมือง
ไม่อินแนวเนี้ย ผมเป็นคนชอบเมืองใหญ่อะ
เขาเป็นแนวไม่ได้ชอบเมืองน่ารักส่วนลีอะชอบเมืองน่ารักชอบเดินในเมืองน่ารักนั่งคาเฟ่ถ่ายรูป สมมุติไปชิมไวน์ไล่ไวน์แล้วแต่ความชอบ
มันแล้วแต่ความชอบของคนนะครับด้านหน้าของคุณผู้ชมนะฮะ นั่นก็คือ Notre Dame ครับหลายคนอาจจะงงว่าอ้าว Notre Dame มันอยู่ที่ Paris ไม่ใช่เหรออันนี้เนี่ยก็คือ Notre Dame เหมือนกันแต่เป็น Notre Dame of Strasbourg นะครับ
ย่อส่วนย่อส่วน
ผมว่าไม่ย่อเท่าไหร่นะ
<laughs> ย่อ
ข้างบนนี้ก็สูงไม่ใช่น้อยนะสูง142 เมตรนี่สูงมากนะครับ
แต่เวลานี้มันยังไม่เปิดสักทีเลยเข้าชมไม่ได้เลยเนี่ยค่ะ
ครับ
เราไปเดินรอบๆดีกว่าไหนๆมันก็ไม่เปิดแล้ว
ดีครับ
ค่ะ
Notre Dame de Strasbourg นะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกที่ยิ่งใหญ่ตระการตามากๆครับและมหาวิหารแห่งนี้นะครับเคยได้รับการบันทึกว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความสูงที่สุดในโลกในช่วงปีคริสตศักราช 1647 จนถึงปี 1874 แต่ในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นวิหารที่สูงที่สุดเป็นอันดับที่ 6 ของโลกครับ ที่เจ๋งก็คือเกาะที่ตั้งของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับที่พวกเราเดินอยู่ที่นี่ และก็ตัวมหาวิหารแห่งนี้เนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์กรยูเนสโกทั้ง 2 อันเลย
ถ้าเกิดสังเกตนะคะ เวลาเรามาเที่ยวต่างประเทศเราก็จะเห็นแบบมีแบบแก๊งเด็กเนี่ยที่ผู้ใหญ่พามาดูโบสถ์กันน่ะ เห็นบ่อยมาก ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่าปลูกฝังให้เด็กมาดูอะไรพวกเนี้ยตั้งแต่เด็ก
ก็คือเหมือนทัศนศึกษาบ้านเรา
ค่ะ
นะครับ แต่ก็อาจจะมีคนดูแลเยอะหน่อยเพราะกฎหมายเขาอาจจะรุนแรงกว่าไง จะเห็นว่าสมมุติว่ามีเด็ก 30 คนจะมีคนดูแล
อืม
3-4 คนเป็นอย่างน้อย
อืมค่ะ
นะฮะตอนเด็กผมเคยไปศึกษาก็มีคุณครูไปคนเดียวนี่แหละนักเรียน 60 คนเนี่ย
ค่ะ
<laughs> นะครับ
เนี่ยพี่ฟุกอยากเข้ามากเลยอ่ะ
อันนี้เนี่ยถ้าอยากเข้านะครับต้องมาให้ถูกต้องตามเวลาพวกนี้ก็มีพักเที่ยงนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาพักเที่ยงกันอยู่คือเขาจะพักตั้งแต่
อ่า
11:15 ถึงเที่ยง 45 ก็คือมันชั่วโมงครึ่งเพื่อให้คนที่ทำงานในโบสถ์เนี่ยได้ไปทานข้าวบ้าง
ค่ะ ก็ make sense แต่ตอนนี้จ่อยเพราะว่าเราไม่มีเวลาหลังจากนั้นเรากินข้าวเราต้องไปรีบขึ้นรถไฟแล้ว
ครับนี่แก๊งเด็กตามเรามาเลยนะฮะเนี่ยสรุป
หัวหน้าเด็กนะ
อ๋อโอเค
<laughs> เดี๋ยวหัวหน้าเด็กอ่ะจะหากินไอติมละ
นี่
เขาบอกว่าเมืองเนี้ยไอติมอร่อย
แล้วก็สังเกตนะครับว่าทุกที่เนี่ยจะมีการบูรณะตลอดคุณผู้ชมที่ไปต่างประเทศจะเห็นฮะนอตเทอร์ดามหรือเป็นดูโอโม่นะฮะ
เอาอีกแล้ว
ทุกที่เลยมันบูรณะกันตลอดเวลานะครับเพื่อให้สวยงามนะครับเพราะว่าคนมาเนี่ยมาท่องเที่ยวตั้งใจมาเขาก็ตั้งใจ ทำอย่างดีให้เห็นนะฮะ
ค่ะ อย่างที่พี่ฟุกบอกไปนะคะว่านี่ก็คือวิหารนอร์ทดามเหมือนกัน แล้วก็วิหารนอร์ทดามเนี่ยจะมีอยู่หลายที่ในฝรั่งเศส แต่ว่าแต่ละนอร์ทดามเนี่ยจะต่างกันนอร์ทดามที่เป็นใหญ่สุดตัว main สุดเลยอยู่ที่ปารีสอันนี้ก็เป็นนอร์ทดามแล้วก็แต่ละนอร์ทดามจะมีกากอยค่ะ ซึ่งเอาไว้ระบายน้ำซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากแล้วก็ดูสวยงามด้วย คนสร้างเขาฉลาดจริงๆเลย นี่นะคะเขาบอกว่าเมืองนี้ไอติมอร่อยใช่ไหมคะบังเอิญเดินเดินเดินไม่ได้ตั้งใจต้องเป็นยี่ห้อนี้ แต่บังเอิญมาเจออีกแล้วอเมริโนที่ลีกินไปแล้วตรงโดโม่อะค่ะ แต่ว่าคือจะย้ำว่ามันไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะ แต่ยี่ห้อนี้ก็อร่อยชัวร์เพราะฉะนั้นมาอีกแล้วค่ะ แล้วก็นี่ร้านเป็นร้านใหญ่และลีชอบที่สุดค่ะเนี้ย น่ารักอ่ะคือสัญลักษณ์ของเขาจะเป็นคิวปิด แหมเมื่อกี้ทำเป็นให้ลีก่อนนะ จริงๆจะให้ผู้หญิงตักค่ะ
ใช่รู้ได้ไง
คือหาเรื่องสั่งกับผู้หญิงอะ
เอามันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าอย่างน้อยคือผมเห็นว่าเขาทำดอกกุหลาบสวยไง
ก็ดีผู้ชายคนนี้ก็น่ารักดีอะ
เขาทำดอกกุหลาบสวยผมก็มั่นใจว่าเขาทำสวยผมก็เลยแบบเอาจากคนนี้ชัวร์ เห็นไหม แล้วกุหลาบมันจะนอกจากมันอร่อยมันอร่อยขึ้นด้วยไง
แต่คนนี้สวยนะ
แล้วก็วานิลลา
ไม่อันนั้นคือความชอบส่วนตัวคือจริงๆที่เนี่ยเขาเด็ดช็อกโกแลตด้วยค่ะถ้าชอบ
ไม่ใช่แต่จะบอกให้ว่า รสมันไม่เขาไม่มั่วกันไงไม่ใช่เอาแบบ เอา fruit
มันแล้วแต่
แล้วมารวมกับ
fruit ก็อร่อย
ของผมอร่อยเชื่อผม
คือพี่ฟุกอะ
กับ hazelnut กับ
พี่ฟุกอะเวลาเขากินอะไรอะเขาจะชอบอยู่แค่ไม่กี่รสแล้วสั่งแบบเดิมๆทุกครั้งเพราะฉะนั้นอะ เรื่องไอติมอะฟังไม่ค่อยได้เพราะไปไหนเขาจะสั่งรสเดิม
รสมันไปด้วยกัน
ไปเถอะ
รสมันไปด้วยกัน
ไปเถอะไปเถอะ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ CG Plus จาก TrueMove H
นี่ค่ะแล้วก็จริงๆด้วยนะคะสำหรับลีนะไปมาหลายที่แล้วลีว่าเมืองที่น่ารักน่ารักนะทุกเมืองจะต้องมีม้าหมุนตั้งอยู่
ถูกต้องอย่างเช่นดิสนีย์แลนด์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะชอบมากอ่ะ
ครับ
ค่ะก็เท่าที่เดินมานะคะ เมืองน่ารัก นี่เรายังเดินแบบได้นิดเดียวเองนะคะ โซนเมื่อกี้ที่ไปส่วนใหญ่จะเป็นพวก souvenir เป็นคาเฟ่เป็นร้านไอติม พอหลุดมานิดนึงนะคะ มันก็จะเริ่มเป็นช้อปปิ้งแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบรนด์เนมอะไรที่เป็น high brand นะ มันเป็นแบรนด์แบบอย่างที่เห็นกัน แล้วก็นี่ happy ละมีร้านดอกไม้ค่ะ <laughs> อ๋อ นี่ใบไม้ น่าจะทาสีมาแต่ก็สวยอะ ลีชอบเดินดูดอกไม้ ใครที่ติดตามหนีเที่ยวมาตลอดนะคะ คงรู้แล้วนะคะว่าลีจะแวะทุกทีที่มีร้านดอกไม้ คือมันสดชื่นมันมีความสุขไงผู้หญิงกับดอกไม้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลีชอบดูว่าแต่ละเมืองเนี่ยมันมีดอกไม้ต่างๆกันยังไงบ้าง เพราะว่าแต่ละที่มันจะมีดอกไม้ที่ไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับอากาศด้วยค่ะ เดินมานะคะ มีแกลเลอรี่ลาฟาเยตด้วยนะคะ เหมือนที่ Paris เลยค่ะ มันเป็นห้างดังของที่ฝรั่งเศส ถ้าใครจะช็อปแบรนด์เนมก็ต้องเข้าไปที่ห้างนี้ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เมื่อกี้คนเสิร์ฟน่ารักมาก insert ให้ดูด้วยแต่เรา
ถ่ายทันเหรอ
ถ่ายไม่แต่กล้องถ่ายผมมาถ่ายไม่ทัน
โอ้ก็ทั้งโต๊ะนะคะ มีผู้ชาย3คนในโต๊ะ
ทุกคน ครับ
บวกลีด้วยทุกคนแบบว่า
ไกด์เกยโต๊ะอื่นที่มากับนะพิลาจองจ้องอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ
มองเขาหมดเลย ลีก็กลัวเขาจะไม่รู้เดี๋ยวเขางงว่ามองอะไรลีเลยบอกว่า you are so beautiful โอ้โหหลังจากนั้นนะ
ยิ้มไม่หยุดเลย
ยิ้มเขินตลอดเลย
นี่ตอนนี้นะฮะเราเนี่ยกำลังจะไปสถานีที่ชื่อว่า Gare de Strasbourg ก็คือสถานีรถไฟของ Strasbourg ซึ่งเราเนี่ยจะขึ้นรถไฟจากที่นี่ TGV รถไฟความเร็วสูงเหมือนกับชินคันเซ็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อตรงไปกรุงปารีสใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยรถไฟเนี่ยมันจะออกประมาณ 2:15 น.และก็ตอนนี้บ่าย 2แล้ว ตามหลักแล้วเนี่ยเราควรจะมาถึงประมาณนี้แหละถูกต้องคือเราไม่ได้สายมาก
ถูกแล้ว ค่ะ
แต่เราควรไม่สายกว่านี้แล้ว
พี่ฟุ๊กที่มองไกลๆอ่ะลีไม่รู้มันเป็นรูปนกเพนกวินอ่ะ
พี่เห็นตั้งนานแล้วมันเป็นเพนกวิน
ทำไมมันถึงเป็นเพนกวินของโปรดลี
นี่ดูน่ารักจัง
ชอบอ่ะชอบอุ้ยไฟเขียวพอดีเลย
นี่
ทำไมถึงเป็นเพนกวินอ่ะทำไมมันเมืองนี้ต้องเป็นเพนกวินอยากรู้แล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรครับมันแค่ทำให้สวยครับ
ชอบอ่ะ
เชื่อไหมบางทีมันไม่มีเหตุผลหรอก
ไม่จริงอ่ะแต่มันเป็นแบบแลนด์มาร์คของเมืองมันต้องมีเหตุผลอ่ะ
มันอาจจะเป็นโฆษณาครับน้องลี
ถึงแล้วนะคะสถานีรถไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟนะคะ อีก 13 นาทีรถไฟออกแล้วก็รถไฟที่นี่ตรงเวลามากนะคะคุณผู้ชม คือควรมารอก่อนเวลาออก แล้วก็อีกอย่างที่อยากให้ระวังค่ะ เวลามาสถานีรถไฟนะคะ ระวังกระเป๋าให้มากๆ คืออันตรายจริงๆพ่อเลี้ยงอ่ะเคยโดนเลย คือคนมาล้วงเลย แล้วก็แบบโชคดีน้องชายตัวโตไง น้องชายไปสองคนลุมโจรได้ก็เลยรอด ก็คือว่าโจรเยอะจริงๆค่ะ ให้ระวังแล้วก็เนี่ย มารอรถไฟกันแล้วเดี๋ยวไปปารีสกันค่ะ ใช่ไหมคะพี่ปุ๊กมายืนรอเก๊กรอก่อนเลย
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่า ผมมายืนรอคุมท่ากลัวรถไฟชนกัน เป็นห่วงรถไฟ เกี่ยวอะไรวะ
ไม่รู้จะตบมุกยังไงเลยช่วยด้วย
เฮ้ยไม่มีชนอยู่แล้ว นี่ตกลงเรานั่ง first class ป่ะ
แหมมากับนพิรา Travel Stylist ก็ต้องนั่ง first class สิ
โอ้โห
อ๋อ
ไม่นั่งได้ไงล่ะคะเสียชื่อหมด
เออถ้าไม่นั่งนี่ไม่งั้นนี่พี่
เสียชื่อหมดค่ะตั๋ว
ไปอัปเกรดแล้วนะ
อัปเกรดเองนี่ไม่ต้องอัพเองเลย
ค่ะ
อ๋อ
ตั๋ว
นะเนี่
นี่มีตั๋วด้วย
ค่ะใช
ยโอ้โห
โอ้ไฮโซ
่
แล้วนี่อะไรคะทำไมถึงถือหมีตลอดเวลา
ไฮโซ หมีค่ะหมีแสดงถึงความอบอุ่นนะคะ แล้วก็เที่ยวรอบโลกกับนพิรา Travel Stylist ค่ะ
เออแต่สบายดีนะ
ใช
กระเป๋าไปไหนเนี่ยฮะ
่ ไปแล้วค่ะ นั่งรถไปกับคนรถเมื่อเช้านี้ พี่ฟุกก็เดินตัวเปล่าไปเรื่อยๆไปถึง
อ๋อ เออโอ้สบายเรื่องสัมภาระเนี่ยคือ
ไม่ต้องแบกเอง
ปกติแล้วต้องพี่เป็นคนจัดการเองไง
ใช่
คือเป็นคนเหมือนหัวหน้าครอบครัวไงดูแลจัดการกระเป๋าวุ่นวายเลยเวลาจะไปไหนทีเหนื่อยครับ นี่พอมีทัวร์ก็สบายสบาย
และนี่คือบรรยากาศภายในตู้ขบวนรถไฟ TGV ที่ชั้น 1 เก้าอี้เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าชั้นธรรมดานะครับ แล้วก็สามารถปรับเอนนอนได้ระดับหนึ่ง ถือว่านั่งสบายมากครับ และก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางกระเป๋าเดินทางสัมภาระต่างๆ สะอาดสะดวกสบาย และก็ยังมีห้องน้ำไว้บริการให้กับผู้โดยสารภายในตู้ขบวนด้วยครับ มาถึงชั้น 2 บนขบวนรถไฟ TGV นะครับ ก็จะมีบริการเคาน์เตอร์บาร์เราสามารถไปใช้บริการได้ครับ เขาจะมีอาหารจำพวก snack ขนมและก็เครื่องดื่มต่างๆ ไว้ให้เราเลือกซื้อและก็นั่งดูวิวด้วยครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP True Vision น่าเสียดายนะครับที่เวลาของเราหมดก่อน แต่ไม่เป็นไรครับ ศุกร์หน้าเนี่ยพวกเราจะพาผู้ชมไปตะลุยปารีสกัน ห้ามพลาดนะครับ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเราพิธีกรได้ตาม Instagram ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ และก็อย่าลืมครับเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามพวกเราได้ใน Facebook และ Instagram ของหนีเที่ยว วันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ศุกร์หน้า สวัสดีครับ
ลงมาแล้วครับ2 ชั่วโมงครึ่ง ไม่ได้หลับเลย แต่แบบ ยีบๆหลายคนอ่ะชอบเข้าใจภาพว่าไอ้พีระมิดเนี่ยคือลูฟ
ไม่ใช่
ทั้งหมดเนี่ยมันคือลูฟครับ คุณนาตาลี นี่เราสองคนมานั่งทำอะไรกันอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ามานั่งเสพอาร์ต